ว้าววันนี้น่ากินจังเลย เอาสูตรแล้วก็วิธีการมาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรแป้งอยู่ท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบนะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขนมครกยกถาดมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะอ้อพาทุกคนมาทำขนมครกยกถาดหน้าข้าวเหนียวมะม่วงค่ะหืมน่าทานมากๆเลยนะคะ ก็เอาสูตรแล้วก็วิธีการมาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรแป้งอยู่ท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมครกยกถาดหน้าข้าวเหนียวมะม่วงกันเลยนะคะ เริ่มจากการเผาเตานะคะ เผาเตาแล้วก็ต้องเช็ดเบ้าด้วยนะคะ ใช้ผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ เช็ดเลย จับเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็เช็ดที่เบ้านะคะ จากนั้นทดสอบว่าเตาเราร้อนได้ที่พร้อมกับการหยอดหรือยังนะคะ ด้วยการฉีดน้ำลงบนกระทะขนมครกนั่นเอง ว้าว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แบบนี้คือร้อนได้ที่นะคะ ก็คือถ้าน้ำแห้งหยดไปเลยก็ใช้ได้เลยนะคะ พยายามดูไฟนะคะ ใช้ไฟเบาๆนะคะในการทำนะคะ เริ่มที่การหยอดแป้งลงไปในเบ้าของขนมครกนะคะ หยอดลงไปเลยอ่ะ หยอดเร็วเลยนะคะ ใส่สักประมาณสามส่วนสี่ของเบ้าเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้วิธีการเขย่าแล้วก็ตะแคงหมุนนะคะ นี่นะคะ ตามด้วยส่วนของกะทินะคะ ใส่ลงไปให้เต็มเบ้าเลย จากนั้นนะคะเราจะปิดฝานะคะ สักประมาณ สาม นาทีได้นะคะ สามถึงห้า นาทีก็ได้นะคะ ต้องดู คือเราพยายามแบบเปิดดูบ่อยๆนะคะ นะ อย่าปิดนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิจะแตกตัวนะคะ จะโดนความร้อนแล้วจะแตกตัวแล้วจะแบบฟูขึ้นมาเนี้ยจะไม่ได้เลยนะคะ ต้องพยายามหมั่นดูบ่อยๆนะ สักประมาณ สองถึงสาม นาทีเปิดดูทีนึงอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนึงนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขนมครกของเราสุกได้ที่หรือยังนะคะ ว้าว ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ต้องออกเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ เป็นใช้ได้เลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาแคะมายกถาดกันค่ะ เริ่มด้วยการตัดขอบนะคะ จากนั้นก็ใช้ปลายมีดนะคะ แสขอบแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ จะยกง่ายนะคะ แล้วก็ล่อนเลยนะคะ แค่สอดลงไปแค่นั้นเองค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หน้าลงไปค่ะ วันนี้เราทำหน้าข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ นี่ แล้วก็จะใส่มะม่วงลงไปด้วยนะคะ แบบนี้ ทุกคนน่ากินมาก เดี๋ยวมะม่วงตามมาทีหลัง แล้วก็เอามะม่วงวางคู่กันนะคะ แบบนี้ อ่าโอเค ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน แบบนี้นะคะ ขนมครกยกถาดของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าอะไรก็อร่อยทุกหน้าเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยเนาะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนต้นอ้อคิทเช่นนะคะ ด้วยไฟล์เอกสารสูตรทำขนมครกยกถาดนะคะ ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ติดต่ออ้อมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม สี่ แปด สี่ เก้า ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ว้าว วันนี้น่ากินจังเลย ในส่วนของการทำขนมครกนะคะ จะมีอยู่สองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนของตัวแป้งนะคะ ซึ่งเราจะมาทำตัวแป้งกันก่อนนะคะ ส่วนประกอบของการทำตัวแป้งนะคะ เริ่มกันที่น้ำตาลปี๊บนะคะ เราใช้ สองร้อย กรัมค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำปูนใสนะคะ อันนี้เราแช่ไว้นะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ตักในส่วนที่เป็นฝ้าด้วยนะคะ จากนั้นก็ ละลายนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่แป้งข้าวเจ้า หนึ่งกิโลค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ อันนี้อ้อวัดชั่งตวงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่ผงฟูค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ต่อไปเป็นน้ำข้าวหอมมะลิปั่นนะคะ วิธีการก็คือนำข้าวหอมมะลิหุงสุกนะคะ มาปั่นนะคะ ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนะคะเติมน้ำเปล่าอีก หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เดี๋ยวอ้อจะเอา ล้างในส่วนของ น้ำน้ำข้าวที่มันเหลือนะคะ ล้างแก้วไปด้วยเลย แล้วก็เติมอีกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้บิ๊กเกอร์มันแค่ห้าร้อยนะ ต้องเติมอีกห้าร้อยนะ เป็น หนึ่งพัน นะคะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะ สูตร หนึ่งกิโลนี้นะคะ จะใส่น้ำทั้งหมด สองพัน มิลลิลิตรนะคะ นั่นก็คือมีน้ำเปล่านะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็มีน้ำจากการ ปั่นกับข้าวนะคะ อีก ห้าร้อย นะคะ แล้วก็มีน้ำปูนใสอีก ห้าร้อย นะคะ ทั้งหมดรวมเป็น สองพัน นะคะ ต่อสูตร หนึ่งกิโลกรัมค่ะ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของแป้งขนมครกแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวกะทิกันนะคะ เริ่มกันที่น้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ตามด้วยกะทิกล่องนะคะ หรือเป็นกะทิขวดแบบนี้ก็ได้นะคะ หนึ่งกิโลค่ะ เกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และส่วนประกอบสุดท้ายนะคะ ก็คือในส่วนของตัวแป้งที่เราผสมไปก่อนหน้านี้นะคะ ปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของตัวกะทิแล้วค่ะ